ในโลกที่วิทยาการก้าวหน้าไม่หยุดยั้ง การค้นพบใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวันอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการบุกเบิกในอวกาศ การถอดรหัสพันธุกรรม หรือการสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่ชาญฉลาด แต่คำถามสำคัญที่ยังคงท้าทายสังคมคือ ความรู้และนวัตกรรมอันทรงคุณค่าเหล่านี้จะไปถึงคนทั่วไปได้อย่างไร ท่ามกลางกระแสข้อมูลมหาศาลบนโลกโซเชียลมีเดียที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดยั้งในแต่ละวัน กำแพงบางๆ ที่กั้นความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ ระหว่างนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญกับคนหมู่มาก ได้กลายเป็นความท้าทายใหญ่ นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญต้องยอมรับว่า ภาษาเฉพาะทางและข้อมูลเชิงเทคนิคที่อัดแน่นไปด้วยความซับซ้อน อาจเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางความเข้าใจทำให้ความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ ความตื่นเต้นจากการค้นพบ และศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงโลกถูกเก็บงำไว้ในห้องทดลองอันเงียบสงบ แทนที่จะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างเข้าถึงได้ และเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของผู้คน แต่ตอนนี้การสื่อสารวิทยาศาสตร์ได้ก้าวพ้นจากการบอกเล่าข้อมูลเชิงวิชาการแบบธรรมดา สู่การสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่จับต้องได้ มีส่วนร่วม และน่าจดจำยิ่งขึ้น สื่อสังคมออนไลน์ได้กลายเป็นเวทีทรงพลังที่นักวิทยาศาสตร์ สามารถเชื่อมโยงและแบ่งปันความรู้ ความหลงใหล และความเข้าใจอันลึกซึ้งได้อย่างไร้ขีดจำกัด เปลี่ยนข้อมูลที่เคยซับซ้อนและเข้าใจยาก ให้กลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนสามารถเข้าถึงทำความเข้าใจ และรู้สึกร่วมได้ทุกๆ คน ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนไปจนถึงผู้ใหญ่ทั่วไป สร้างแรงบันดาลใจและความอยากรู้ในตัวผู้รับสาร กุญแจสำคัญอย่างแรกคือ การลดทอนความซับซ้อนโดยไม่ลดทอนความถูกต้องทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักการที่ต้องยึดมั่น ลองนึกภาพข้อมูลละเอียดอ่อน และแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน ถูกแบ่งย่อยออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่เข้าใจง่าย คล้ายกับการแยกส่วนเครื่องจักรกลที่ซับซ้อนออกเป็นชิ้นส่วนที่ใช้งานได้ ศัพท์เทคนิคที่เคยเป็นกำแพงขวางกั้นความเข้าใจ ถูกอธิบายให้กระจ่างด้วยภาษาที่เรียบง่าย เข้าใจง่าย หรือแม้แต่หลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์เหล่านั้นไปเลย เพื่อให้ใจความสำคัญของแนวคิดหลักเพียง หนึ่งถึงสาม ประเด็น ถูกนำเสนออย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาด้วยภาษาที่เข้าถึงใจผู้รับสาร ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำเปรียบเทียบจากสิ่งรอบตัว การยกตัวอย่างที่คุ้นเคย หรือการอธิบายด้วยภาพในใจทำให้ผู้คนไม่รู้สึกถูกคุกคามด้วยข้อมูลที่มากเกินไป แต่กลับรู้สึกถูกเชิญชวนให้ทำความเข้าใจและเรียนรู้ จากนั้น พลังของการเล่าเรื่องหรือ storytelling จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของการสื่อสาร การเปลี่ยนข้อมูลดิบที่แห้งแล้งให้กลายเป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม ราวกับได้ร่วมเดินทางไปกับการค้นพบครั้งสำคัญ ตั้งแต่เบื้องหลังการทำงานในห้องปฏิบัติการที่เต็มไปด้วยความทุ่มเท ความล้มเหลว และความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ปัญหาที่งานวิจัยช่วยแก้ไขในชีวิตจริง ไปจนถึงผลกระทบที่เป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันของผู้คนและสังคมวงกว้าง การสร้างตัวละครและสถานการณ์จะช่วยให้ผู้รับสารเชื่อมโยงกับเนื้อหาได้ง่ายขึ้น การเปรียบเทียบแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน กับสิ่งใกล้ตัว หรือประสบการณ์ที่ทุกคนเคยพบเจอ ทำให้ภาพที่เคยพร่ามัวกลับชัดเจนขึ้นในจิตใจผู้คน สร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งและยั่งยืนยิ่งกว่าการท่องจำข้อมูล ภาพและสื่อโต้ตอบได้เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการดึงดูดความสนใจ และเสริมสร้างความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นภาพอินโฟกราฟิกที่สรุปข้อมูลซับซ้อนให้เข้าใจง่ายในพริบตาเดียว โดยการออกแบบที่สวยงามและจัดระเบียบข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ หรือวิดีโอสั้นที่แสดงกระบวนการอันน่าทึ่งในห้องปฏิบัติการ การทดลองที่น่าตื่นเต้น หรือภาพจำลองที่ซับซ้อน ที่แสดงให้เห็นกลไกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ล้วนเป็นเสมือนหน้าต่างที่เปิดออกสู่โลกวิทยาศาสตร์อันกว้างใหญ่ ทำให้ผู้คนได้เห็น ได้สัมผัสถึงเบื้องหลังแห่งความทุ่มเท แรงบันดาลใจ และความแม่นยำของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ ภาพเคลื่อนไหว แอนิเมชัน หรือแม้แต่ภาพเสมือนจริงหรือ วี อาร์ ยังสามารถนำเสนอแนวคิดที่นำมาทำให้กลายเป็นรูปธรรม ผู้รับสารสามารถสำรวจข้อมูลได้ตามความสนใจของตนเอง สร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลายและน่าจดจำยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือ การนำเกมมาผสานกับการสื่อสารวิทยาศาสตร์ หรือที่เรียกว่า Gamification นี่คือการนำองค์ประกอบของเกมไม่ว่าจะเป็นการให้คะแนน ตราสัญลักษณ์หรือ badges รางวัล การจัดอันดับหรือ leaderboards หรือการก้าวข้ามระดับหรือ levels มาประยุกต์ใช้ในบริบทที่ไม่ใช่เกม เพื่อจุดประกายความอยากรู้ แรงจูงใจในการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมที่กระตือรือร้นของสาธารณะ หลักการเบื้องหลัง Gamification คือ การใช้กลไกที่กระตุ้นความรู้สึกทางบวก เช่นความสำเร็จ ความท้าทาย การแข่งขัน หรือการสำรวจ เพื่อเปลี่ยนการเรียนรู้ที่อาจจะดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและน่าติดตาม ลองจินตนาการถึงการร่วมตอบแบบทดสอบสั้นๆ หรือโพลบนโซเชียลมีเดียที่ท้าทายความเข้าใจของคุณ เกี่ยวกับแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ หรือการทายหมายความของศัพท์วิทยาศาสตร์ที่ไม่คุ้นเคยผ่านรูปแบบเกมทายคำ หรือการไขปริศนาทางวิทยาศาสตร์ร่วมกันเป็นทีมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เหล่านี้คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่กระตุ้นให้ผู้คนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นอย่างไม่ใช่เป็นผู้รับสารอย่างเดียว หรือภาพจำลองสถานการณ์ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน ให้คุณได้ลองแก้ไขและเห็นผลลัพธ์ของแต่ละทางเลือกที่เลือกไปได้ทันที เสมือนการเล่นเกมจำลองสถานการณ์ นี่ไม่ใช่แค่การเล่นสนุกเท่านั้น แต่เป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เกิดการสำรวจหัวข้อต่างๆ ด้วยตนเองตามจังหวะที่เหมาะสม และที่สำคัญคือทำให้แนวคิดที่ซับซ้อน ถูกย่อยให้เข้าใจง่าย และจดจำได้นานขึ้นผ่านการปฏิบัติจริง การใช้ปุ่มแสดงอารมณ์อย่าง Reaction Buttons เช่น น่าทึ่งมาก สงสัยจัง หรือเข้าใจเลย ยังเป็นวิธีง่ายๆ ที่ทำให้ผู้รับสารสามารถแสดงออกถึงความรู้สึกต่อแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ได้ทันที สร้างการมีส่วนร่วมแบบเรียลไทม์และกระตุ้นให้เกิดการสนทนาต่อยอด Gamification ไม่เพียงแต่เพิ่มความน่าสนใจ แต่ยังช่วยกระตุ้นการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา เมื่อนักเรียนถูกท้าทายให้เผชิญกับปัญหาทางวิทยาศาสตร์ในรูปแบบที่เข้าถึงได้ พวกเขาจะเริ่มคิดหาวิธีการแก้ไข ทำความเข้าใจในผลลัพธ์ที่แตกต่างกันและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดได้อย่างปลอดภัย การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมนี้จะช่วยส่งเสริมความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของในกระบวนการเรียนรู้ ทำให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่สนุกและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุด การสื่อสารวิทยาศาสตร์บนโซเชียลมีเดียไม่ได้เพียงแต่การนำเสนอข้อมูล แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ผู้คนสามารถมีส่วนร่วม เรียนรู้และจดจำได้อย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญคือการปรับเนื้อหาและภาษาให้เข้ากับผู้รับสารอย่างเหมาะสม ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายด้วยการเล่าเรื่องที่น่าติดตาม การใช้ภาพและสื่อโต้ตอบที่ดึงดูดใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์ประกอบของ Gamification ซึ่งเป็นเครื่องมือทรงพลังในการสร้างการมีส่วนร่วม และกระตุ้นแรงจูงใจในการเรียนรู้ และต้องย้ำเตือนเสมอว่า ข้อมูลทุกชิ้นที่นำเสนอต้องอ้างอิงได้และเป็นความจริง มีความน่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์อย่างสูงสุด เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือและหลักการสำคัญของวิทยาศาสตร์ไว้ โดยแนวทางเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์สามารถขยายขอบเขตอิทธิพล แบ่งปันความรู้และจุดประกายแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากเข้าใจและชื่นชมในความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ได้อย่างแท้จริง สร้างสะพานเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวันของผู้คนให้ใกล้กันมากยิ่งขึ้น นำไปสู่สังคมที่มีความรู้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต และสังคมได้อย่างมีเหตุผลและข้อมูลที่ถูกต้อง สร้างแรงผลักดันให้เกิดนวัตกรรม และส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจในสาขาวิทยาศาสตร์มากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของมนุษยชาติในอนาคต